สวัสดีครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 นะครับ เอาต่อไปเป็นคลิปที่ 2 นะครับ เอาเบิ้งสวยๆต่อไปนะครับ แม่สาว ห้อยท็อปแม่สาวสูงเท่าไหร่ท็อป สูงร้อยเท่าไหร่130บ่
35บวก
35บวกเนาะเป็นแม่สาวด้วยปีกว่าบ่ครับบ่
ครับ
ปีกว่า135บวกแข้งขาเพิ่นดีบ่ ดีเนาะแข้งขาเนาะทกถอนบ่ได้เนาะ นิ่งๆนะครับโฮโฮเอาเป็นแม่สาวราคาเท่าไหร่แล้วครับนี่
15
โอ้15,000เนาะ15,000เลยครับเด้อเอาเป็นแม่สาว15,000ตำนี้บ่มีรับประกันให้เด้อ
ครับ
เอาวันนี้แม่นี่ป่ะนี่แม่สาวคือกัน
ครับผม
ปีกว่าคือกัน ประมาณปีเท่าไหร่นี่
ปี 2-3 เดือนครับ
ปี 2-3 เดือนสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
130บวก
130ขาก็ดีให้กันรับประกันให้เนาะ
ครับผม
เอาโฮโฮเด้องัว โฮโฮเอาเบิ้งนี่ครับแม่สาวเด้อครับชึบ เอาถ่ายก็ดีครับหางก็ยาวราคาเท่าไหร่ครับนี่16,000เนาะแม่นี่เนาะ16,000 16,000นะครับแม่สาวนี่เด้อ16,000ครับ เอาบัดนี้แม่ลูกเดี๋ยวบัดนี้
แม่ลูก
25,000ลูกตัวเมียหรือตัวผู้นี่ ตัวผู้เด้อครับ เอานี่ลูกเพิ่นเด้อลูกแรกบ่ครับบ่
ครับ
เอาลูกแรกเป็นลูกตัวผู้ครับเอายืนเฮี้ยงแม่นี่นอนตื่นใหม่ๆนี่แหละ เอาแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
140บวกครับ
140บวกลูกแรกได้ครับเด้อแข้งขาเพิ่นดีเนาะ
ครับผม
หัวโล้นนะครับแม่หัวโล้นๆเอานี่ให้ลูกดีเด้อสีแดงเป็นตัวผู้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
25,000ครับ
โอ้25,000ต่อกันได้เนาะ
ราคาต่อรองสุดตัวครับ
ต่อรองสุดโตเลยห้องไว้เนาะนี่เนาะราคาห้องไว้เด้อ25,000ครับ
ครับผมห้องราคาห้อง
แม่ลูก25,000เด้อตำนี้บ่มีรับประกันให้ เอาโค้งสร้างใหญ่อันแม่เพิ่นที่ร้อยเท่าไหร่นี่
40บวกครับ
140บวกเนาะ140บวกลูกแรกเด้อครับ เอาต่อไปครับบัดนี้ แม่นี่บ่ครับบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ลูก ลูกตัวผู้เนาะ ลูกจักมือแล้วนี่
ลูกได้อาทิตย์นึงครับ
โอ้ลูกได้อาทิตย์หนึ่ง ลูกได้อาทิตย์หนึ่งสีแดงๆเป็นตัวผู้ ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นนี่ท็อป
ลูกตัวที่3ครับ
โอ้ตัวที่3ได้อาทิตย์เดียวคือกินหญ้าเก่งเนี่ยเนาะ
สองห่วงครับ
บ่ต้องห่วงเลยเป็นตะเลี่ยงเด้อครับเด้อแม่สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
140บวก
140หางเพิ่นยาวดีเนาะพ่วงหางสวยๆเด้อ ขาตำนี้บ่มี
ประกันครับ
กำลังเลี้ยงลูกลูกตัวที่3เนาะ เอาได้อาทิตย์เดียวนี่ลูกเพิ่น ลูกตัวที่3เอานี่ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่เด้อราคาเท่าไหร่ครับ 16,500เด้อครับแม่กับลูกเด้อ16,500แม่ลูกเอาตัวใดอีกครับบัดนี้
ครับแม่สาว
แม่สาว
ยังไม่เสิร์ฟ
นี่บ่ นี่บ่
ว่าคุณ
โอ้ตัวนี้แม่สาว แม่สาวพอยายเสือคือจูง ยายเสือจูงดีขนาดแม่สาวสูงเท่าไหร่ท็อป
140 บวก
140บวกเนื้อหนังก็ดีเนาะนี่เนาะแข้งขาดีแต่นี้ว่ามีหางก็ยาวอยู่เด้อ ชึบเป็นแม่สาว พอยายเสือดูจูงขนาดแม่สาวนี่ แข้งขาดีครับตอนนี้บ่มีถกถอนบ่ได้ ราคาเท่าไหร่ล่ะแม่
25,000ครับ
ฮะ
25
25,000เนาะ25,000ได้จักปียายเสือนี่2 ปีแล้ว2 ปีกว่าแล้วบ่ ฮะ
หัวลูกหนึ่งสองปีกว่า
เอาได้ลูกนึงแล้วบ่ เอาผมนึกว่าแม่สาวได้ลูกนึงนะ เอาแม่ลูกนึงเนาะเอา25,000เนาะ
ครับ
25,000ตำนี้บ่มีเด้อนี่เด้อแม่ลูกเดียวเนาะ ห้องว่างบ่ยายเสิร์ช ว่างว่างเอาต่อกันอยู่เอาหมดแล้วบ่
เวลา
เอาเบอร์โทรครับ
098
098
976
976
2367
2367ทั้งหมดทั้งส่วนอยู่นี่เด้อโทรมาหาห้อยท็อป ต่อรองกันได้ราคานี่คือราคาห้อง ไว้ซื่อๆเนาะต่อได้เด้อเอา อำค่ามีบ่แย่อำค่า มีบ่ บ่มีหยัง ขายดีบ่ บ่วันไหนมันหนาว ใหญ่กำนั่น ใหญ่กำนั่นมีงัวบ่มื้อนี่ ของใหญ่กำนั่น ออกบ่มื้อนี่ บ่แม่นบ่ มีแต่งัวห้าง ห้างซ้ำใดเดี๋ยวนี้ ห้างซ้ำเจ้าของอยู่บ่ มีแต่งัวห้าง
ใกล้ปีใหม่มันก็เลยธรรมดาเลยล่ะ
ห้องไฟแม่สวยๆนี่
ต้องไผบ่ครับ
จากเด้อนี่ห้องผู้ใดเนาะนี่ แม่สวยๆห้องไฟห้อยดุนบ่นี่ห้อยบุญบ่นี่
บ่ครับ
บ่ห้องผู้ใดล่ะ บ่ฮู้จักเลย เอามาทางพี่ก่อนห้อยนัดไปใส่บัดนี้ อ๋อห้อยนัดบอกหวัดดีครับ รถไอติมเจ้าของขายลักกินซะบ่นี่บ่มีเจ้าของ แม่สาว แม่สาวบอกให้นัด ตะเว้นขึ้นแล้วนี่เหลื่อมตาเว้ย <laughs> เหลียวบ่เห็นงัวเลย แม่สาวบ่นัดบ่สูงเท่าไหร่นัดเนี่ย
สูง145
145เนาะจักปีแล้วนัด
ตัวนี้ประมาณ18 เดือนครับ
18 เดือนปีครึ่งเนาะ ปีครึ่งทั้งใต้ก็ดีนะครับเด้อแข้งขาตำนี้บ่มี ประกันทุกอย่างท้ายดี แม่สาวเอาปีครึ่งครับงัวตัวนี้เด้อปีครึ่งหูเสมอปากชึบนิ่งๆเอา ดีหมดเล็บก็ดี ราคาเท่าไหร่แล้วนัด 22,000เนาะ ว่าไว้ซื้อๆเนาะ22,000เด้อครับแม่เนี่ยเด้อ ส่งฟรี100 โลครับ ส่งฟรี100 โลเอาสมบูรณ์อยู่เด้อครับแม่เนี่ยเด้อสีแดงๆนี่แหละ ฮะ ชุบ22,000อันนี้ก็แม่สาวคือกัน
สาวน้อยครับ
สาวน้อย ปี ส้นปีบ่
ประมาณส้นเปียก
ประมาณส้นปีสูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูง132ครับ
132แข้งขาเพิ่นดี
ดีครับประกัน
ตำนี้บ่มีประกันให้ นะแต่มีตำนี้เอามาขึ้นหน่อยนัด แต่มีตำนี้ได้ครับขาโถกขาถอนนี่ขึ้นให้เนาะ แม่สาวน้อยราคาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
15,500
15,500เนาะแม่นี่เนาะ15,500นะครับ15,500เอารับประกันตำนี้ให้ แม่สวยๆนางเอกบ่นี่ นางเอกสวยๆเลยเมาสวยๆสีแดงเนื้อหนังก็ดี โอ้เชื่องดีแข้งขาดีหมดเนาะ น้ำในดีทั้งใต้เอาสีแดงนะครับสูงเท่าไหร่นัดเนี่ย
สูง142ครับ
142หางกันเลยเข้านะครับคุณนะเอา142ท้ายดี เอาดีได้แม่นี่จักปีครับนี่
ตัวนี้15 เดือนครับตัวนี้
15 เดือนเนาะ15 เดือนปี3 เดือนครับ15 เดือนเอา
ลูกสาวนี้
เบิ้งไทยเบิ้งคักๆกันนะแม่นี่นางเอกเนาะนางเอกเนาะ นางเอกนางเอกสีแดงๆราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
29,500ครับ
19,000โอ้ 29,500 29,100เลยครับแม่นี่ได้นางเอกจังหน่อยครับเพิ่นสวย
29,500
เอา29,500
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลเนาะ
ต่อรองไหนก็
ต่อรองได้คือเก่ามีตำนี้เอามาขึ้น
มาขึ้นเงินได้ทุกบาทครับ
สกถอน รับประกัน หมดเท่านี้เนาะ โอ้แม่ลูกเอาแม่สาว29,000เลยครับเนี่ยเด้อ
สุดยอดทางการส่งลูกครับ
29,000โอ้นี่ครับแม่ลูก ลูกที่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะแม่ลูกแรก
ลูกเพื่อน6 เดือน
คือให้ลูกดีแท้เนาะตัวเมียได้ลูกเพิ่นสีแดงๆนี่เนาะ สวยได้ครับสูงเท่าไรลูกเพิ่น
ลูกประมาณ125
ประมาณ125แม่เพิ่นเด้
แม่140
140เด้อนี่เอาทั้งใต้ก็ดีครับแข้งขาตำนี้รับประกันให้เด้อ
ประกันทุกอย่างครับ
ประกันให้อยู่น้ำลูกอยู่น้ำแม่ดีเนาะ
เชื่องครับกินนม
เชียงดีเด้อกินนม นี่ครับแม่เพิ่นเด้อ แม่เพิ่นนี่ครับเอา แสงแดดส่องจักหน่อยแม่เพิ่น130โอ้140บ่ เอานี่เด้อแม่
30 แล่นใส่140นี่ครับ
ใส่140เนาะนี่ ลูกสาวเพิ่นสวยเด้อ
ประกัน136เซนครับแม่
ประกัน135ขึ้นเนาะ136แม่ลูกเท่าไหร่แล้วครับนี่
31,000ครับผม
31,000หรือ31,000ต่อรองได้
ต่อรองนะครับส่งฟรี 100 โล
ห้องไว้ซื้อส่งฟรี100 โลเนาะ ส่งฟรี100 กิโลเมตรนะครับเด้อเอาเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับ นี่ครับหมดแล้วเนาะ สามสาวกับโคมนี่
สามสาวว่าถึงแสนครับ
บ่ถึงแสนหมดนี่เหมาไปโลด
5 ตัว
<laughs> ตูน เบอร์โทรครับ064
875 875
875
3124
3124 064
875
875
3124
3124ย้ำจังหน่อยเพราะว่าเพิ่นว่าเว้าเร็วโพด เอาโทรมาหาห้อยนัดเนาะ
ครับแม่นครับ
ห้อยนัดอำเภอหน้ามนเด้อครับจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ
ครับผม
เอางามๆเลยมื้อนี้นี่นางเอกงามๆเด้อ29,000ครับแม่นี่
5 ตัวงามๆมาถึงแสนครับ
หาตัวงามๆเลยนี่แล้วแม่ลูกเป็นตะเลี่ยง
ส่งให้ได้พ่อ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับครับเอาห้อยวัด
เอาไปถอนร้านใดกันนะไป
คือสิแม่นของเฮาเนาะสวยๆนี่บ่ แม่นเนาะ
นี่ของพ่อรัน
โอ้ของคนนี้ลั่นบ่อ๋อนี่เป็นลูกชายเนาะ
แม่น
เอาแม่นี่สวยๆเลยบัดนี้โอ้ นะ คือสวยดีแต่นี่ สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
145
145
ว่าเขียวน้ำนมอยู่นะ
ฮะ
ฟันน้ำนมอยู่ครับ
ฟันน้ำนมอยู่
ว่า18 เดือน
ปีครึ่ง งัวปีครึ่ง145ถือว่าสูงเนาะ
แม่มันไง
แข้งขาก็ดีแต่นี้บ่มี
อันนี้มีหูฟัง
โอ้สีแดงดีเด้อ
หูมันแม่มันเหยียบ
หางก็ยาวอยู่เนาะ สีแดงเอาเดี๋ยวเด้อผมถ่าย ใส่แสงแดดให้เพิ่นเบิ่งกัน นี่นะครับเด้อชึบ แต่ว่ามีอยู่หูเนาะ
แม่เพิ่นเหยียบ
หูแม่เหยียบน้อยเดียวเด้อเบิ่งท้ายเบิ่งมองหูมองตำนี้นี่ แม่เหยียบหูบินไปจักหน่อยแต่ว่าก็เหลียวเบิ่งบ่เห็นปานใดดอก ราคาเท่าใดล่ะครับ
เปิดไว้ ทั้งซีง
โอ้24,000เนาะ24,000ได้ครับแม่นี่เด้อเอาสวยๆเปิดไว้ซื้อๆยังต่อได้เนาะ24,000 24,000แม่นี่อีกบ่ครับบัดนี้ แม่สาวคือกัน ราคาเดียวกัน24,000หัวโล้นได้แม่นี่แตงเขาเนาะ หัวโล้นแตงเขา24,000นะครับ ประมาณจักเม็ด30ขึ้นบุละ35บวกเนาะ35บวกแข้งขาก็ดี ทั้งใต้ก็ดีน้ำในก็ได้หางก็ยาวเลื่อยเขา แม่สาวเด้อแตงเขาหัวโล้น24,000นะครับนี่24,000เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับ24,000 24,000ครับ หมดแล้วบ่ แม่ลูกนี่บ่ โอ้แม่ลูกแม่ลูก ลูกตัวเมียเนาะ โอ้ ลูกเพิ่นขึ้นนั่นลูกแรกบ่ครับ
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ ลูกตัวเมียลูกแรก ลูกแรกตัวเมียนะครับเอานี่แม่หัวโล้นๆลูกก็ออกโล้นๆหัวโล้นด้วยกันมาลูกกันเอาคือกันก็แม่เนี่ย เป็นธรรมชาติเลยพุ่นน่ะแม่เพิ่นเด้อ เอาแม่ลูกลูกเดียวครับนั่นละ สูงร้อยเท่าไรแม่เพิ่นครับ130บวกหางกระเง่าพุ่นน่ะเลยเข้าสิลากดินแข้งขาตำนี้บ่มี
บ่มีครับ
ไม่มีเด้อเอางัวลูกเดียวครับ นี่ละงัวลูกเดียวกับลูกเพิ่น แม่ลูกเท่าไหร่แล้วครับ
หมื่นกว่าครับ
สามเท่าไหร่ก็ ฮะ
เปิดไป34
โอ้34ได้ครับแม่ลูกนี่34เปิดไว้ด้วยครับ34,000เอาไปเลี้ยงครับ แม่ลูก34,000เอาทั้งหมดทั้งถ่วนหมดเท่านี้เนาะ หมดเท่านี้เด้อแม่สวยๆหมดเท่านี้เบอร์โทรครับ
083
083
947
947
0615
0615 เอาอีกกันนะเพิ่นสิว่ามาจะว่าเบอร์โทรนี่มันเร็วโหดว่าซั่น
บอก
เอาซ่าๆกันนะเอาเบอร์โทร
083
083
947
947
0615
0615เอาสองแม่สาว กับโคมนี่เนาะ บ่แพ้นะครับ สองสาวสวยๆ24,000ว่าไว้ซื้อเด้อ
แม่นครับต่อได้
ต่อก็ได้อันนี้34ก็ว่าไว้ ให้ต่อกันนั่นล่ะต่อหลายลดหลายต่อหน่อยลดหน่อยนี่คือห้อยนิรันดร์
50 ฟรีเหมือนเดิมเพราะ50 โลฟรีเหมือนเดิม
อำเภอนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์50 โลไปส่งให้ เอา โทรมาเบอร์นี้ได้ครับ
โลส่งฟรีเหมือน
เอาซื้อขายกันแล้วบ่
ลงให้น้ำแน่พ่อดิ นี่สาวดิ
แม่เล่สาว
ขาดเลยวะ
โอ้คนตัวอยู่
เท่าไหร่ก่อน
<laughs>
6,200
งัวงามครับงัวงาม
แม่นหยังคือเซ่ซ้ายเซ่ขวางัวหรือคนเดี๋ยวนี้
ประกวดแล้วนี่ บ่ได้ที่หนึ่งบ่ติดอันดับของเขาครับ
บ่
หัวเสหรือคนเส
เอาไปใส่แล้วบ่นี่
ทั้งสองอัน
เอาไปใส่ ขายแล้วบ่
บ่ท่านไหนขายครับ
ไม่เท่าใดเดี๋ยวนี้ เท่าใดนี่
บ่ได้เป็นผู้ซื้อ
13,000
13,000
อยากให้13,000
โอ้นั่นผู้จูงอันนี้ผู้ซื้อ
ครับ
ผู้ซื้อจากผู้นี่บ่
ไม่ตัวนี้คือขายแล้ว
ผู้ซื้อมาโอ้ผู้ซื้อมา
ผู้ซื้อกับผู้จูงคนละคน
โอ้บ้านนั้นผู้จูง
ตัวไปเลย
อันนี้ผู้ซื้อ ผู้จูงนี่บ่รู้จักราคาบ่
ครับ
บ่
ต้องถามผู้ซื้อ
เป็นแม่สาวบ่
โอ้ยงัวผูครับ
เอาตัวผู้บ่เดี๋ยวนี้ ตาผมคือบ่ดีแต่ตัวผู้ ตัวผู้
นี่ท่านสองสามคน
ขายเท่าไหร่ก็
ใส่
นี่แหล้วตัวผู้นี่
บ่ขาย
บ่สิขาย
บ่สิขาย2,500 12,500
โอ้12,500
แม่น
12,500ตัวผู้เด้อ12,500เบอร์โทรน้ำผู้กินนมนี่บ่
น้ำผมก็ได้
เบอร์ไหนล่ะครับ
096
096
134
134
6295
6295 12,500เอากินนมยังเก่งมาคือเซ่แต่เดี๋ยวนี้
คนมักนม
ว้าว
คนมักดูด
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
5,000มันได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะครับมา พ่อใหญ่ปอกไปใส่นอมือนี่คือบ่เห็นเนาะ ใหญ่ปื้อต่อรองกันบ่ใหญ่ปื้อบ่ ตัวใดของใหญ่ปื้อ
พี่แม่หัวหน้ามาถ่ายรูปให้แน่นี่
ฮะ ถ่าย
8,000ครับจาก8,000กว่าอีพ่อให้เท่าไหร่ไป
เอาต่อกันอยู่ต่อกันอยู่ว่าที่ถ่ายรูปให้ ฮะ ใส่ก่อน นี่บ่ ตัวนี้ 12,501ว่าไว้ ยังต่อกันได้อีก ได้ลูกมันจักตัวใหญ่ปื้อ ตัวเดียวเนาะ ได้ลูกตัวเดียว140ขึ้น ได้ลูกตัวเดียว140ขึ้นแข้งขากับบ่มีตำหนิ ทกถอนบ่ได้ ยังให้ลูกต่อไปอยู่ 12,500ตัวใดอีกบ่นี่ โอ้ตัวนี้แยกลูกไป ได้ลูกตัวเดียว ได้ลูกแรกแยกไปแล้ว
ว่าเอาพ่อเจ็ดร้อยนั่น
140 ลูกตัวเดียวนะครับหางยาว พูดอะ หางยาวด้วยครับเด้อชึบ ลูกตัวเดียวแยกไปแล้วคือกัน หมื่นเท่าไหร่เนี่ยปื้อตัวนี้ หมื่นเท่าไหร่นี่
14,500ครับ
โอ้14,500เด้อตัวนี้เด้อ14,500ตัวนี้นะครับได้ลูกเดียว14,500ของพ่อใหญ่ปื้อ อันนั้น
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยเบอร์โทรเพิ่นก็ให้เรียบร้อย
ขาวขาวนี่เท่านี่บนขายไปเท่าไหร่เนี่ยปื้อนี่
ขาย15,000ครับ
โอ้15,000มันเป็น สีดีตัวสีโบด
พี่ตัวนึง ตัวนี้ขายลูกแล้วเหลืออยู่แม่มันเจ้าเอ็ด
โอ้ตัว ลูกเดียวคือกัน
ลูกแรกครับ
ลูกแรกแยกไปแล้ว เหลือแต่แม่ ลูกแรกแยกไปแล้วเหลือแต่แม่
ไปปฏิบัติว่าน้ำโห
21ไปใส่ว่าจีไทยให้ดู140ขึ้นหางกันยาวนี่แหล้วมันตัวได้ลูกเดียวครับ แข้งขาบ่มีตามนี้นี่ นะครับ140เด้อของพ่อใหญ่ปื้อได้ลูกเดียวครับ ได้ลูกเดียวเป็นแต่ไปเลี้ยงเด้อ
21,000ครับ
21,000เนาะแม่นี่เนาะ21,000ได้ครับเด้อ
เดี๋ยวก็ไว้โดน
21,000 21,000
แม่น้อยโปรด
21,000
ก็นี่
ตำหนิไม่มี21,000เบอร์โทรใหญ่ปื้อ
087ครับ
087
222
222
2725
2725
ครับ
3ตัวมือนี่
ครับสามตัว
ราคาถูก
ครับครับ
พ่อใหญ่ปื้อ
ครับ
บ้านกุสะ
แม่นครับ
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้บ่ออกกล้องมันได
ย่านครับย่าน
ย่านผู้สาวเห็น <laughs> ย่านผู้สาวโทรมาบ่ออกกล้องบันไดเด้อพ่อใหญ่ปื้อแต่ว่าอยู่บ้านกุสะแน่นอน
แน่นอนครับ
อำเภอโพนทองนี่ละ
ครับผม101
ร้อยเอ็ดขอบคุณหลายๆเด้อใหญ่ปื้อเด้อ
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆ ใส่เรียกร้องให้ออกกล้องนี่เพิ่นชื่อแล้วบ่เดี๋ยวนี้ บ่แม่สาวบ่ โอ้140พุ่นแล้วเนาะ ขายาวตัวนี้สูงเด้อแม่นี่เด้อ
โค้งดีครับ
โค้งดี
เครื่องได้
หูเพียงปากนี่แหละ
เครื่องได้ครับ
ขาทกขาถอนบ่ได้
บ่มีทกมีถอนครับ
บ่มีรับประกันให้
รับประกันครับ
หางยาวพุ่นน่ะลากดิน
ครับ
แม่สาวเด้อ จักปีกว่า
ประมาณปีเหยียบเราสองนะครับห้องผสมนะครับ
ราคาเด้
ราคาผมเปิดไว้อยู่15,500ครับ
15,500 15,500เอา แม่สาวเบอร์โทรครับ
064
064
210
210
1864
1864โทรมาหาพ่
พ่อบนเสรภูมิครับ
อบุญ
บนครับ
โอบน
ครับผม
พ่อบนเสรภูมิร้อยเอ็ดอยากได้ไปเลี้ยงโทรมาเบอร์นี้เนาะ ต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อได้เด้อ เอาพ่อบนจากเสรภูมิขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ไปหาพ่อใหญ่ปอกกันแน่ ห้อยดมมีบ่มื้อนี่ โอ้บ่มีงัว บ่มีงัวเลยมื้อนี่
ได้การเรื่องพญานาคสี่ป๋องเลยนะมึง
พ่อใหญ่ปอกมาขายดีเด้อบัดนี้
มันซื้อได้ป่ะ
ฮะ
มันซื้อป่ะ
อ๋อ
เอาจักบาทเอาจักบาท
เอาวงนี่
เจ้าแก่เขาจังหวัดเขาบ้านจ้ะ ข้าบอก
ไปร้อยหนึ่งไป ว่าได้มาใส่ดอกร้อยเดียวเลยไป
มันหน่อย มันหน่อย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 
มันหน่อย ตลาดหุ้นมาคือคักแต่อยู่นี่ ตลาดหุ้นคือคักเลย
มันหาเงินลอยเงินสั่งนะคุณ
ห้อยโก้ อยู่ไสงัว ของผู้ใดแน่ซะนี่ บ่ได้มาเลย
ย้ำนั้นได้ก็ได้เนาะพ่อน้องใครน้อง
เอาพ่อใหญ่ต้องสิเมื่อแล้วบ่ได้นี่
ครับพ่อผมจะเอามาบังจอยผมจะบาทเลยว่ะ
ตัวนี้นะ
ครับผม
เอาสิขึ้นรถมื้อนี้
สูง 105ครับ
คือเมื่อเร็วแต่มื้อนี้
เมื่อเล่าอยู่พ่อผมไปขอแว่นเนี่ย
โอ้ไปเขาเวียนบ่ครับบ่ แม่กับลูกนี่นะ
ครับ
แม่กับลูกลูกตัวเมีย
28 ครับ
ลูกตัวเมียเนาะ
ครับลูกตัวเมีย
ลูกแรกบ่
ลูกสามครับ
โอ้ลูกตัวที่สามแล้วบ่ครับโอ้ตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้วครับ
28,000 แม่ก็ที่140ขึ้น
28ครับ ร้อยหายดีกว่า
150เนาะ150หางเพิ่นก็ยาวอยู่เด้อ
150
แม่เพิ่นสูงโค้งใหญ่ครับเอาใหญ่ๆอยู่นี่ลูกเพิ่นเด้อลูกสาว
ครับ
ลูกตัวที่สามเนาะ
ลูกตัวที่สามครับ
ตำนี้บ่มีบ่เนี่ยต้องบ่มีจ้ะ
บ่ได้ตัว ตำนี้ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ตำหนิคืนได้ทุกหม่อง
ตำนี้คืนได้ทุกหม่องโอ้เว้า
คืนได้ทุกหม่อง
คือเว้าไทยเลย
หูออกก็คืนได้
คือเว้าไทยเลยเนี่ยต้อง
พ่อผมเมาเหล้าได้ผม มันขายพ่อตัวครับผมนี่ตำหนิครับ
มีตำหนิ มีตำหนิคืนได้ทุกหม่องนะครับ
ครับคืนได้ทุกหม่อง
ถ้าผมเว้าไทยได้มื้อนี้
ขอแต่ว่าไป หาเบอร์โทรกันล่ะไปตลาดได้ก็ได้น้องพ่อก็ได้ ครับพูดว่าก็ได้
คืนได้ทุกหม่อง
ครับคืนได้ทุกหม่อง
ทุกที่
ครับ
หางเพิ่นก็ยาวแต่ 28,000 เนาะ
28ครับ
28เด้อแม่ลูกลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สาม
เบอร์โทรใหญ่ต้องครับ
เอา081
081
103
103
6972
6972
ครับผมพอตัดเจอแล้วพูด
28,000
ครับ 28ครับ
ถ้ามีตำหนิหรือไม่ชอบคืนได้ทุกหม่อง
ครับคืนได้ทุกหม่อง
<laughs> นี่คือพ่อใหญ่ต้อง
ครับผม
จากเสลภูมิร้อยเอ็ดขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมเดี๋ยวแล้วพูดครับครับผมพ่อ ผมเจ้าคุณรถ
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
ครับมาคมเดียวกับบริขายพ่อโต
อันนี้ของผู้ใดเนาะ
ผมครับ
โอ้ของผมเนี่ยครับแม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
92ครับ
ตัวที่สองบ่ลูกตัวที่สองบ่
มองขายเลย ตัวแรกเพิ่นครับ
โอ้ตัวแรกเลยลูกแรกลูกตัวผู้เนาะแม่ก็ที่ร้อยเท่าไหร่40บ่140บ่ละแม่เพิ่น เอาลูกเพิ่นได้เด้อ
ลูกแรก
มองขายเลย เท่าไหร่ก็
22มองขายห้อง 22 4,000ครับ
22มองขายเลย ฮะ
ห้อง4,000มองขาย22
โอ้ห้อง 24,000
ครับ
แต่ว่าที่ขาย 22,000บอกไว้เลย
ครับ ครับผมบอกไว้เลย
แม่กับลูก บ่มีตำหนิ
บ่มีอย่างนี้ครับ
บ่มีเด้อแม่กับลูกเอา ห้องไว้ 24,000
ครับ
แต่ว่าที่ขาย 22,000 <laughs> บอกไปเลย
ครับ ผมบอกไว้เลยดิครับผม
เบอร์โทรครับ
098
098
19
098 119
19 07
07
181
181
พ่อนายอยู่พ้นท้องครับ
พ่อนาย
พ้นท้อง
โพนทองร้อยเอ็ด
ครับครับ
พ่อนาย
ครับ
อยากได้ไปเลี้ยงโทรมาเบอร์นี้
ว่าจอยจอย
ห้องไว้
ครับ
24,000แต่ว่าสิขาย
ครับ
22,000บอกไว้เลย
ครับบอก
<laughs> เอา
โอ้ชัดเจนว่าแต่ครับผม
ชัดเจนเลยขอบคุณหลายๆพ่อนาย
ครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ราคาอยู่บ่ ต้นเช้าหาต้นเอาอีกเพิ่น
เอา
แยกลูกออกแล้ว
ตัวใด25โอ้ตัวนี้บ่ ตัวนี้ได้ลูกจักโตครับนี่
ลูกแรกแยกลูกออกครับ
โอ้ได้ตัวเดียวแยกไปแล้ว ได้ตัวเดียวแยกไปแล้วร้อยเท่าไหร่ความสูงนี่150ฮอดบ่นี่140ขึ้นเนาะ
140นะครับ
140บวกเนาะ เพิ่งแยกลูกคนไปบ่
ครับ
เพิ่งแยกทั้งใต้ก็ดีน้ำในก็ได้เด้อแยกไป 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ ดีเบิด ถ้าหางแซมแน่บอกเอาอยู่ถึงในบ่ดอกหางมันแซม
มันแซมซื่อๆเดี๋ยวบ่เห็นดอก
ครับเก้าหาครับ เห็นบ่ก็บอกตามที่ผมเป็นคนซื้อนี่ผม
แข้งขา ซื้อเนาะ
ครับ
พอนายที่ซื้อเด้อบอกไว้เลย ว่าหางบ่ได้ดอกแต่มันแซมมันแซมหน่อยนึง
บ่ มันแซมอยู่ไอ้จี้มันก็ได้มันหูนี่
มันแซมหน่อยๆเดี๋ยวบ่เห็นดอก
แซมคำแซมคูณ
ครับครับ
<laughs> แซมคอมแซมคูน
ครับ
เศร้าหาครับ
แมน
อันนี้เนี่ย เพิ่นว่า
แข้งขาดีตำนี้ไม่มี
เอาขางัวไปเลี้ยงมันแซมได้จังหน่อย
เชื่องเชื่องเชื่อง โห่ดีครับโห่โห่ เอาโห่
แต่เก่ามันก็เบิ่งบ่ได้แล้วราคา
แต่เก่าก็แสนกว่าบ่
หลักแสน
ซีซื้อมาแต่
โอ้แสนแสนแสนนี่ยั่งไว้แล้ว
เดี๋ยวนี้เหลือ 25,000
เดี๋ยวนี้
25,000ครับ
เดี๋ยวนี้
เหลือ 25,000
โอ้ยมันก็ธรรมดา
บองมองขายบ่นี่
4,000
โอ้ 25,000สิขาย 24,000บอกไว้เลย
เออ แม่นแม่น
นี่คือสไตล์พ่อนาย
แม่นแม่น
เบอร์เก่าย้ำอีกจังหน่อยกันนะเบอร์ใดก็
098
098
19
19
07
07
181ครับ
181
ครับประกันทุกแนว
ห้องไว้ 25,000
ขายผม 24,000ครับ
ประกันทุกแนว แต่ว่าที่ขาย 24,000เอา
ครับ ครับบอกเลย
นี่คือพ่อนาย ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ
โอ้ครับครับครับ
เอายังพอได้อยู่ของผู้ใดแน่นอน
นั่นเขาไม่แสดง
นี่แหวง ที่ไปขึ้นรถแล้วบ่ได้นี่ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
500
15,500
ครับ
แม่สาว
5,500ครับ
แม่สาว15,500สิเมื่อแล้วบ่ครับมื้อนี้
บอผมเดี๋ยวเอายับไปหาหมู
โอ้15,500แม่สาวได้ร้อยเท่าไหร่ครับนี่40
135บวกนี่ละ
35บวกเนาะเป็นแม่สาวประมาณจักปีกว่า
ปีเศษ15 เดือนนี่ละครับ
ปี 15 เดือน เอาแข้งขาตำนี้บ่มี
เมื่อ 15
เอา15 เดือนนี่แหละเนาะ
15,500
15,500ได้ครับแม่นี่ของพ่อใหญ่แหวงเอาบัดนี้แม่นี่เด้บัด
อย่าเด้อว่า
ตัวนี้6,500
16,500เอา
16,500
แม่สาวคือกัน
ครับ ว่าอายุเดียวกันครับ
อายุเดียวกันปีกว่า 16,500เอา16,500สมบูรณ์ดีเนาะแม่นี่เนาะ ใหญ่เด้อสวยอยู่แข้งขาตำนี้บ่มี
ครับ
ทั้งไตก็เห็นอยู่
นี้
รับประกันให้หางก็ยาวเลยเข่าเด้อ เอาปีกว่า
ครับปีกว่า
16,000
16,500
มี500นำ
ครับ
กันบ่มีนี่แม่นของปลอมของยายแหวง <laughs> แม่นบ่แม่นี่
แม่นี่พ่อแม่นครับ
บ่แม่นสองตัวของแม่นี่เนาะ15,500
16,500ตัวนี้
ตัวนั้น15,500 ตัวนี้ 16,500สองแม่สาว
ครับ ครับ ยกคู่ก็ได้
ยกคู่ก็ได้ลดให้เบอร์
32พอดีครับ
32พอดีเบอร์โทรครับ
086
086
414
414
9017
9017
ครับ
พ่อใหญ่แหวงงัวเลี้ยง
ครับ
โทรมาเลย ตัวนั้น15,500ตัวนี้16,500
ครับ
แต่ที่เอาคือ 32,000เอา
ครับ
เบอร์นี้ละ
ครับ
ขอบคุณหลายๆยายแหวง
50 กิโลส่งฟรี
50 กิโลส่งฟรี
ครับ
เอา นี่คือพ่อใหญ่แหวง จบคลิปที่2ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับคลิปที่2มีงัวงามอยู่นะครับเด้อเอาพี่น้องติดตามมึงนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ